สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับ ตอนนี้เราก็ เราทำช่องรถใช่ไหมปกติอะแต่ว่าเนื่องจากที่เราไปถ่ายรถไม่ค่อยได้เนาะเราก็เลยมี คลิปวิดีโอมาแซมๆเกี่ยวกับเกษตรมั่งเนาะเพราะว่ามันถ่ายอยู่ในไร่ไงเราสามารถถ่ายได้ ก็วันนี้เราจะมาปลูกชะอมกัน เราไปซื้อมา 50 ต้นกัน เราก็จะมาทำการปลูกนะครับ ก็การปลูกจะเป็นยังไงเนาะง่ายๆฉบับบ้านๆนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับไป สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับ ตอนนี้เราก็ได้มา ปลูกชะอมกันนะฮะ เพราะว่ารู้ไหม ช่วงนี้เราก็หนีความวุ่นวายนะครับ หนีความวุ่นวายไม่ต้องไปยุ่งกับใครเนาะ เดี๋ยวนี้ก็บ้านใครบ้านมันนะเนาะ เราก็ ทำเกษตรปลูกพงปลูกผักกันไปดีกว่า ก็ประมาณนี้นะครับ ตืด ใส่ปุ๋ย มองเห็นไหมในกล้อง อันนี้เราปลูกชะอมหรือเปล่า
ชม ไม่รู้จักสีชม
รู้จัก นี่ก็จะประมาณนี้ เราจะมาขุดกันต่อ คิดที่รู้ หลุมมันต้องลึกเท่ามั้ง
ให้ดูแนวให้ดูแนว
เนี่ยนะ
มานี่ กระเถิบขึ้นมาอีกสักหน่อยมันลึกไปบอกให้กระเถิบขึ้นมาไม่ได้ให้ขุดลึก
ทำดีทำดีลงเข้ารองเท้าแล้วเนี่ย
นี่แล้วก็ช่วง สถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องทำการปลูกพืชไว้กินเองนะ ดู ช่วงนี้จะไปซื้ออะไรมากินแบบว่าไม่ได้ผ่านความร้อนก็อันตราย
เยอะชิบหาย
นี่นะครับการปลูกชะอมนะครับ เราจะต้องมีสัก3อย่าง คือ 1 ต้นชะอมนะครับ ต้นนี้ก็อยู่ที่ ขายเป็น มัดใช่ไหม มัดละ300 บาทมี50ต้นนะครับ จะประมาณนี้เลยพร้อมปลูก อย่างที่2นะครับ ปุ๋ย จะใส่ลงไปแบบเนี้ย ใส่ลงไปแบบนี้ บลับลับลับไอ้ ชิบหายแล้วเกือบโดนด่า นะครับ อย่างที่2ก็ปุ๋ย และอย่างที่3ก็คือหลุม ก็แค่นั้นแหละ แล้วเราก็ยังมีพนักงานขุดนะฮะ ตัวนี้ซื้อตัวมาเลยนะ ซื้อมาขุดโดยเฉพาะ นะครับ เพื่อนๆก็ ว่างๆ ถ้าไม่รู้จะไปไหนก็หาปลูกต้นไม้อยู่ที่บ้านนะครับ อย่างช่องเราช่อง Let's Go Story ของเรานะฮะ ขับรถไม่ได้นะ เราก็ต้องไปหาซื้อต้นไม้มาปลูก เอาไว้กินเองนะ เป็นผักสวนครัวนะ ดีกว่าไปซื้อ ยิ่งช่วงนี้อันตรายด้วย ไปซื้อของไม่ได้ผ่านความรู้ <laughs> ไม่ได้ผ่านความร้อน ไม่รู้จะมีอะไรฝากมาหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเราจะปลูกอะไรอีก เดี๋ยวเราจะมาลงให้เรื่อยๆนะฮะ ดูนะครับ เป็นแนวทางว่าอยากจะปลูกผักอะไรไว้กินเนาะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนปลูกเสร็จเลยดีกว่า
ตั้งแต่แรกเลยเหรอต้นเลยเหรอ เยอะไหม
ตัดยาวมาชวบ
เราจะโรยโฟลดาว
แวบ และแล้วก็ครบ50ต้น อันนี้ชื่อว่าอะไรครับเนี่ยที่โรยอยู่ ฮัลโหล มันชื่อว่าอะไรที่โรยอยู่เนี่ย
ฟูรดาน
เขาโรยกันทำไมฮะ
กันปวก
พูดดังๆหน่อย
กันปวกค่ะ
กันปวก นั่นก็ต้องเพิ่มเป็น4อย่าง ต้องมีตัวนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่จำเป็นก็ได้ถ้าที่ไหนไม่มีปลวก
ไม่จำเป็นก็ได้ ถ้าที่ไหนไม่มีปลวก ก็ประมาณนี้ ชื่ออะไรนะ เอาใหม่
ฟูรูดาน
ฟูรูดา
ดาน
ดาน ฟูรูดาน ประมาณนี้ เรามากับคนแก่ เพื่อนๆหลังจากที่เราได้ปลูกต้นชะอมไปนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปลูกกันดูได้เนาะ ก็ราคาไม่แพงเนาะ มัดหนึ่งก็มี 50 ต้น มัดละ 300 บาท ก็สามารถนำไปทำประกอบอาหารได้ กินกับน้ำพริก แล้วก็ปลูกเพื่อเอามาผสมกับอาหารพวกไข่จงไข่เจียวอะไรประมาณเนี้ย ก็ ให้เพื่อนๆติดตามดูนะครับ ก็มีช่องรถนะครับ เป็นช่องหลัก ตอนนี้ก็ช่องผักตามมานะครับ เพราะว่าเราไปถ่ายไม่ได้เนาะ เราก็เลยเอาผักมาแซมเนาะ เพื่อนๆก็อย่าว่ากันเนาะเพื่อนๆ ก็สำหรับ EP หน้าสำหรับผักเราจะปลูกอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ กับช่อง Let's Go Story นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ